ระวังระวังหัวระวังหัวเพิ่น
เมื่อเวลา หกทุ่มของคืนวันที่ ห้า เมษายนค่ะ ร้อยตำรวจโทณัฐวัฒน์ ลดาวัน พนักงานสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานี พร้อมเจ้าหน้าที่นิติเวชโรงพยาบาลอุดรธานี มูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ รถยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์ มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตที่จุดกลับรถ หน้ากองบิน ยี่สิบสาม ประตูช่องทางหนึ่ง ถนนทหาร ซึ่งที่เกิดเหตุค่ะพบรถจักรยานยนต์สกูปปี้สีแดงทะเบียนอุดรธานี ท้ายรถได้รับความเสียหายที่บริเวณจุดกลับรถ พบศพของผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ทราบชื่อคือนายธนภูมิจันสิงห์ อายุ สิบหก ปี นักเรียนโรงเรียนเทศบาลเจ็ดรถไฟอุปถัมภ์เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ นอกจากนี้นะคะยังมีผู้ซ้อนท้ายมาด้วยการบาดเจ็บสามราย เจ้าหน้าที่ได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ส่วนรถคู่กรณีเป็นรถยนต์กระบะฟอร์ดสีขาวทะเบียนอุดรธานีสภาพด้านหน้าพังเสียหาย คนขับเป็นผู้หญิงยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ ซึ่งสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่อย่างละเอียดอีกครั้ง ส่วนผู้เสียชีวิตเจ้าหน้าที่ได้นำร่างไปเก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี เพื่อรอญาติมาติดต่อเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปค่ะ